จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการกลายพันธุ์เป็น Omicron ซึ่งเจ้าสายพันธุ์นี้มีความพิเศษตรงที่มันสามารถแพร่กระจายได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเดิมค่ะ และก็เพิ่งมีการเปิดเผยอาการที่ออกจากแอฟริกาใต้โดยแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วย Omicron ว่ามีอาการใหม่ที่เห็นชัดได้ ห้า อย่างคือ เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อยเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ เหนื่อยง่ายมากกว่าปกติ ไอแห้ง ไอแบบทีๆ และข้อที่ห้าจะเป็นอาการที่แปลกมากค่ะ เหงื่อจะออกตอนกลางคืน อาจถึงขั้นทำให้เปียกโชกจนต้องลุกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยทีเดียว ถึงแม้จะนอนหลับในห้องที่มีอุณหภูมิเย็นก็ตาม เหงื่อก็ยังออกเยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้ว เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือกลับต่างจังหวัด ก็อยากจะขอเน้นย้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดในการป้องกันโควิดก็คือ ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพื้นที่แออัด ต้องรักษาระยะห่าง และก็หมั่นสังเกตอาการหากเกิดความผิดปกติ หรือมีอาการตามข้อดังกล่าว รีบพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อกันนะคะ